คุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ YouTube march TV นะครับข้างหลังของผมเนี่ยนะฮะก็คือ กระชังปลานะฮะซึ่งเกษตรกรที่ตำบลลิปปะอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเขาเลี้ยงไว้นะครับต่อมันก็จะเป็นสภาพที่เห็นก็คือเป็นคลองตุยงนะฮะคลองตุยงนี่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่นี่ก็เลยเขามีแนวคิดนะครับว่าจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติจะใช้เส้นทางธรรมชาติยังไงให้เกิดรายได้ให้มีรายได้ขึ้นมานะฮะ หลายๆคนก็เลยมาเนี่ยมาเริ่มที่จะเลี้ยงปลานะฮะเลี้ยงปลาในกระชังไม่ว่าจะเป็นปลาสวายหรือว่าปลาทับทิมนะซึ่งส่วนมากก็จะเป็นปลาทับทิมสร้างรายได้นับหมื่นบาทต่อรุ่นนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะฮะว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงครับ
5 4
จากคลองธรรมชาติที่ถูกปล่อยให้น้ำไหลทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์เกษตรกรในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ได้ทดลองทำกระชังเลี้ยงปลาขึ้นโดยเริ่มจากจำนวนไม่มากนัก และเมื่อพบว่าการเลี้ยงปลาทับทิมในกระชังได้ผลดีปลาตัวโตอัตราการตายน้อยจึงได้เพิ่มปริมาณกระชังพร้อมกับจำนวนปลามากขึ้นจนปัจจุบันเกษตรกรที่นี่สามารถยึดเป็นอาชีพได้ครับ คุณผู้ชมครับข้างหลังของผมเนี่ยนะฮะก็คือกระชังปลานะฮะซึ่งพี่น้องเกษตรกรในอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเขาใช้คลองตุยงซึ่งเป็นคลองธรรมชาติเลี้ยงปลาไม่ว่าจะเป็นปลาทับทิมปลาสวายสร้างรายได้หลายหมื่นบาทต่อรุ่นเลยทีเดียวครับ นายจันเพชรสุริยาเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังบอกว่าเมื่อก่อนมีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้ไม่แน่นอนจนกระทั่งเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วเพื่อนได้มาชวนทดลองเลี้ยงปลาในกระชังที่คลองตุยงซึ่งมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีทำให้ปลาโตไวอัตราการรอดสูงจึงเริ่มลงทุนเลี้ยงตั้งแต่มีไม่กี่กระชัง จนปัจจุบันได้เพิ่มจำนวนกระชังขึ้นเป็น15กระชังพร้อมกับเลี้ยงปลาสวายเพิ่มขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งโดยขณะนี้ปลาทับทิมจะมีราคาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ70 บาททำให้มีรายได้หลายหมื่นบาทในการเลี้ยงแต่ละรุ่น
ก็เป็นอาชีพเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ ถ้ามีตลาดนั้น ถ้าไม่มีตลาดเราก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเวลามันโต มัน จะจับไม่หมด ขายอยู่ตามบ้านนี่ไม่หมด นี่อย่างลูกนี้ประมาณ2 ตันนี่ขายกัน 4-5 เดือนนู่นนะ <laughs>
ส่วนในเรื่องของการตลาดนั้น ขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังต้องการปลาทับทิมอีกเป็นจำนวนมาก ดังนั้นสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีพื้นที่อาศัยติดแม่น้ำลำคลองอย่างนี้ การเลี้ยงปลาในกระชัง อย่างเช่นเกษตรกรในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ก็นับว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ ที่จะสามารถสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้อย่างเป็นกอบเป็นกำครับ ทีมข่าว NBT ยะลารายงาน หัวล้าน พี่แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมชื่อนายจันเพชรสุริยาครับอายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 4/1 หมู่ที่ 6 ตำบลคอลอตันหยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีครับ
ครับผม เมื่อก่อนอาชีพปกติอาชีพพี่ทำอะไรอยู่
รับจ้าง
รับจ้างทำอะไรฮะ
ทำงานก่อสร้างอะไรแบบนี้
อ๋อครับผมแล้วทำยังไงเราถึงได้มาเริ่มเลี้ยงปลาในกระชังแบบนี้
พอดีมีเพื่อนเลี้ยงก็เลยมาชวนชักชวนก็เลยมาลงทุนดูลง 4-5 ลูกตอนแรกนั้น ก็เลยขยายตอนนี้ก็10 กว่าลูก
10 กว่าลูกละ
<laughs> ครับ
10 กว่าลูกมีปลาอะไรบ้างครับ
ปลาทับทิมกับปลากด
ปลาทับทิมกับปลากดสองอย่างเนี้ย
ครับ
สองอย่างนี้ ปลาทับทิมเนี่ยแต่ละในกระชังอย่างกระชังในขนาดนี้ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขนาด 5 เมตรคูณ 6 เมตร
5 คูณ 6 5 คูณ 6เดี๋ยวเราสร้างตามอะไรตาม เราสร้างตามเหล็กหรือว่าสร้างตามอะไร
ตามอวน
ตามอวนอ๋อ5 คูณ 6 เมตร
ตามอวนข้างล่างมัน
5 คูณ 6 เมตรนี่สามารถที่จะเลี้ยงปลา ทับทิมได้กี่ตัว
ประมาณ 4,000 ตัว
4,000 ตัว
ครับ
4,000 ตัวเราปล่อยลูกปลาขนาดไหนฮะ
ขนาด 3 นิ้ว
3 นิ้ว 4,000 ตัว
ครับ
ครับผมใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือน
ประมาณ 4 เดือนครึ่ง
4 เดือนครึ่งถึงจะจับได้
ครับ
4 เดือนครึ่งน้ำหนักปลาจะอยู่ประมาณตัวละกี่กิโล
ตัวละโล
โลตัวละกี่โลครับผม
ครับ
ตัวละโลเสร็จแล้วเนี่ย เวลาขายเราขายกิโลเท่าไหร่
เขามาจับหมดบ่อนี่คือกิโลละ62ไม่แน่นอนเวลาช่วงเดือนบวชมันก็ราคาดีหน่อย
ครับ อืม
เวลาช่วงนี้มันก็ปลาเยอะมันก็ตลาดมันนี้มันก็เหลือประมาณ62
62
ครับ
ถ้าช่วงราคาดีๆฮะ
70ก็ถึง
70
ครับ
อ๋อก็
ช่วงเดือนบวชนี้
ก็แสดงว่าแต่ละกระชังแต่ละกระชังกับแต่ละกระชังนี่เราได้กำไรจากการเลี้ยงปลาเท่าไหร่
ก็ประมาณ10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทต่อหนึ่งกระชัง
ต่อลูก
มูเยอะเหมือนกันฮะ
ครับ
ครับผมเยอะเหมือนกันที่ เคยเลี้ยงมาเนี่ยประสบปัญหาอะไรบ้าง
น้ำแห้งอะไรแบบนี้นะ
น้ำแห้ง
อ่า
อืมน้ำแห้งเราใช้เราแก้ปัญหายังไงฮะ
ก็ต้องโทรไปที่นู้นนะชลประทานให้เขาปล่อยน้ำอะไรแบบนี้
อ๋อ
เพราะว่าแก้ปัญหาอย่างอื่นแก้ไม่ได้
อืม
<laughs> แห้งก็ ปลาตายหมด
อืมครับผมฮะนอกจากนั้นมีไหมที่ปลาน็อกน้ำปลาอะไร
ก็ไม่เคยเจอที
อ่า
คือไม่เคยประสบทีตอนนี้
อ่า ข้อดีของการเลี้ยงปลาแบบนี้คืออะไรครับ
มันก็เป็นอาชีพเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้
อืม
ถ้ามีตลาดนั้น ถ้าไม่มีตลาดเราก็เลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเวลามันโต มัน จะจับไม่หมด
อืม
ขายอยู่ตามบ้านนี่ไม่หมด
ครับ
นี่อย่างลูกนี้ประมาณ2 ตันนี่
อืม
ขายกัน4-5 เดือนนู้นนะ
เออถ้าไม่มีตลาด
<laughs>
ครับ
ถ้าไม่มีตลาดนั้น
ครับปัจจุบันตลาดเป็นไงบ้างมีคนเขามาซื้อเองหรือว่ายังไง
ก็ แม่ค้ามารับจากบ่อ
อืมครับผม
แม่ค้ามารับไป
ครับ อย่างล่าสุดงวดล่าสุดเนี่ยเขามารับไปยังไงบ้างไปซื้อกิโลเท่าไหร่
ก็ กิโล62
อืม ขายกี่ตัวกี่ตัน
ตอนนี้ตอนที่จับวันก่อนก็4 ลูกก็ประมาณเกือบ5 ตัน
โอ้สี่ลูกเกือบ5 ตัน
ครับ
โอ้ใช้ได้ก็รับเงินไปหลายหมื่น
<laughs> ก็ได้
ได้
พอได้อยู่
พอได้อยู่นะฮะครับผม
ครับ
การเลี้ยงปลาเนี่ย อยากถ้าคนทั่วไปอยากจะเลี้ยงปลาเนี่ย พี่จะแนะนำยังไงว่าเนี่ยเรามีพื้นที่อย่างเงี้ยพื้นที่เหมือนพี่เนี่ย
มันต้องดูที่น้ำไหลปลานี้ถ้าน้ำไม่ไหลเลี้ยงไม่ได้
อืม อืม
มันจะโตช้า
ครับ
แล้วก็มันจะเสี่ยงกับการตายเพราะมันจะไม่มีออกซิเจน
อืม อืม
ถ้าว่าน้ำไม่ไหล
ครับเพราะฉะนั้นต้องให้น้ำไหล
ต้องให้น้ำไหล
ให้น้ำไหลตลอดทั้งปี
ครับ
อ๋อครับผมส่วนอาหารปลาเหรอฮะอาหารปลาเราใช้อาหารอะไร
ของ G-Max
พีแม็กก็คืออาหารเม็ด
ครับ
อาหารเม็ด เราไปซื้อมาเลยหรือว่าเขามีให้
เขามาส่ง
เขาให้เครดิตมาก่อน
คือคนที่ว่าจับปลานี่แหละเขามาส่งอาหารแล้วเขาก็มาจับปลาเราไป
อ๋อก็คือให้ทั้งทุนให้ทั้งมาซื้อเอง
อ่า
เออใช้ได้ใช้ได้ครับผมฮะอยากฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับอยากฝากพี่น้องเกษตรกรว่าเราต้องใจรักยังไงไหมในการที่จะเลี้ยงปลาแบบนี้
อ๋อต้องรักต้องดูแลมันให้ดีเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นมันก็โตช้าเราก็เสียเวลา
อืมเสียเวลา
อ่า
อ่าคิดว่า พอได้ไหมได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวดีไหมฮะแบบนี้
พออยู่ได้
พออยู่ได้นะ
อ่าครับ
ครับผมอ่าพออยู่ได้ตลาดส่งตอนนี้ก็เยอะ
เยอะ
เออเหลือคือตอนนี้ก็ส่งไม่พอ
อ่า ก็รุ่นแต่ละรุ่นก็ตามเรื่อยๆยกโน้นนี่ลงแบบเนี้ยสลับกันไปมา
อืมโอเคครับโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
ได้แวะมาดู เพราะว่าปกตินี่ก็คือผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว ครับแบด เลี้ยงปลาเนี่ยมากี่ปีแล้วฮะปลาในกระชัง
ประมาณ15 ปี
15 ปีเป็นเริ่มแรกเนี่ยทำไมเรามาเลี้ยงปลา
ไม่มีงานทำอ่ะเริ่ม
อ๋อ
แรกๆเริ่มสองกระชัง แล้วก็เริ่ม ถึง60กระชัง
โอ้ตอนนี้60กระชังเลย
ตอนนี้ยังไม่ถึงแล้วมาดี3
อ่า
4 5 ปีที่แล้วนั้น น้ำมันแห้ง
อืมครับ
ตายหมด
อ่า
60กระชังตายหมด
อืม
เริ่มใหม่อีก
อ่า
ตอนนี้30
อ่า15 ปี15 ปีในการเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยเราได้ประสบการณ์ยังไงบ้าง
ก็
ปัญหาอุปสรรคที่เราพบ
โอ้น้ำแห้ง
น้ำแห้ง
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 แล้วก็น้ำท่วม
น้ำท่วม
สองอย่าง
มีไหมที่ว่าขาดทุนอ่ะ
มี
อืม
ขาดทุน10 ปีที่แล้ว ประมาณ800,000 กว่าบาท
อ๋อขาดทุนให้ทำไมถึงขาดทุนครับ
น้ำมันแห้ง แล้วก็ปลามันตายหมด
อ๋อแล้วตอนนั้นใกล้ใกล้ได้จับหรือยังที่ปลาตาย
ยัง
อ๋อ
ประมาณปลูกปลาประมาณ3 เดือนกว่า
อืม
ยัง
ก็เลยขาดทุน800,000ครับแล้วกำไรเนี่ยมากที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ฮะ
มากที่สุดประมาณ 35,000
35,000ต่อกระชัง
ต่อกระชัง
โอ้ใช้ได้ก็60กระชังก็หลายบาท
หลายบาท
หลายบาทนะครับอยากจะฝากให้ ทาง หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมาช่วยยังไงบ้างที่เราเลี้ยงเราทำประกอบอาชีพอย่างเงี้ย
ช่วยการน้ำ
ทางน้ำ ฮะคือไม่ให้น้ำแห้ง
ไม่ให้น้ำแห้ง
อ่า
ให้น้ำอยู่ปกติ
ครับอืมฮะน้ำนี้มาจากไหนครับมาจากเขื่อนปัตตานีหรือไง
เครื่อง อะไรอะ
เขื่อนบางลาง
เครื่องมะลาง
อ๋อมาจากเขื่อนบางลาง
ใช่
คือถ้าน้ำแห้งเราก็ต้องให้เขาปล่อยมาจากเขื่อนบางลาง
ให้ก็ปล่อยมา
ครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงปลาสมมติว่ามีพื้นที่ริมคลองเหมือนแบเนี่ยอยากให้เขาอยากเลี้ยงปลาเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วก็หาความรู้ยังไงบ้าง
อ๋อ เตรียมตัวเงินอย่างเดียว
อ่าเอาความรู้อย่างอื่น
<laughs> เงิน นะ
ความรู้อย่างอื่นทำไงปลาจะไม่ตาย
อ๋อมันต้องปรึกษาก่อนนะจะเลี้ยงต้องปรึกษา
อ่า
ให้รู้ก่อน
อ่า
ว่าปล่อยลูกปลาแล้วจะให้อาหารวันหนึ่ง หมดเท่าไหร่
อืม
อย่าใส่ไปให้เยอะก็ไม่ได้
อืม
ให้น้อยก็ไม่ได้
อืม
ให้พอดีพอดี
ครับ
แล้วก็ให้วันละ3 ครั้ง
อ่า อ่า
มันให้จะให้สวยอ่ะ เริ่มปล่อยลูกปลา แล้วก็อาหารนั้นเดือนหนึ่งประมาณ6 กระสอบ
อืมครับ
นั่นจะสวย
อืมครับผมแล้วช่วงไหนที่ปลามันกินอาหารเปลืองที่สุด
ช่วง น้ำเยอะน้ำ
กี่เดือนอายุกี่เดือนที่มันกินเปลืองที่สุด
อายุ2 เดือนกว่า
อ๋อ2 เดือนกว่าจะกินเปลืองที่สุด
2 เดือนกว่า
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ